สวัสดีฮะ วันนี้เราจะมาจัดอันดับ รุ่น Peer Review นะฮะ หรือมาจัด Tier List นะฮะ ซึ่งขออนุญาตเจ้าของเว็บนะฮะ ขออนุญาตใช้นะ ขออนุญาตยืมมาก่อนนะครับผม ขออนุญาตนะครับผม Tier List ของวันนี้จะเป็นพวก Peer Review นะ นี่ มีตามนี้นะฮะ จะเอารุ่น Peer Review ก่อนนะ นี่ เดี๋ยวภาคทีหลังค่อยๆว่ากัน เพราะมันเยอะเหลือเกินนะ ประเดิมด้วยตัวแรกกันนะฮะ Peer Review Pegasus อันนี้ขอคิดก่อน อันนี้ขอคิดก่อนนะครับผม มันพอจะตบเจ้า Peer Review Aquario ได้ไหม ได้ ผมว่าได้ Peer Review Libra ได้ไหม ได้ เบอร์โก้คิดว่าได้นะ ตบ เอลดาโก้ Peer Review ผมว่าได้ Peer Review Blue ได้ ซันจิไทโอได้ ไอเรียสได้ ลีโอน ผมว่า เอางี้ให้ตึงไปเลย TS ไปเลย Peer Review Pegasus นะฮะ คิดว่ามันเป็นเบที่ค่อนข้างมีน้ำหนักตีแรงสำหรับผมนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวลืมบอกว่าความคิดเห็นส่วนตัวผมให้ S ไปก่อน TS ต่อมาเป็น Aquario ตัวนี้ผมว่าเป็น Attack ที่ผมรู้สึกว่าเล่นง่ายพอสมควร แต่ว่าถ้าสู้กับ Pegasus Peer Review อะ กึ่งๆว่ามันจะเอา Pegasus ออกได้ไหม สูสีอ่ะ สองตัวนี้สูสีกัน ถ้าจัด tier ก็ให้ S ไปก่อนนะครับผม ต่อมาเป็น Libra ผมขอวางไว้ก่อนนะฮะ Libra เนี่ยจะเป็นตัวที่ สีนี้อาจจะเป็น combo 100D ใช่ไหมฮะ แต่ใน Official Combo เขาจะเป็น ดาวฟอร์ส145 บอลชาร์ป combo เดียวกับเวอร์โก้นะ ดาวฟอร์ส145 บอลชาร์ป อันนี้วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน วางไว้ TA ก่อน มันเป็นสาย stamina ที่หมุนนาน ใช่ หมุนนาน สองตัวนี้ถ้าถามว่าตัวไหนหมุนนานกว่าเหรอ ให้เป็น <laughs> ลิบรามันค่อนข้างหนักกว่าไง แต่หนักกว่าแบบ หนักกว่าประมาณ 3 กิโล 3 กรัมอ่ะ ประมาณนั้น ลิบราจะหนักกว่า 3 กรัมนะ ที่ไหนดีอ่ะ มันค่อนข้างจะ ถ้าโดนโจมตีมันก็สูญเสียง่ายนะ ผมให้ A ไปก่อน วางไว้ก่อน เอลดาโก้ ต่อมา เอลดาโก้ ก่อนนะ ทำไมผมรู้สึกว่าเอลดาโกมัน ดูดหมุนไม่ค่อยได้ร่างเนี้ยผมรู้สึกนะรุ่นเพียวิวเอลดาโกแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดูดหมุนไม่ค่อยได้เป็นเพราะอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือผมคิดไปเองนะใครมีความคิดเห็นยังไงก็แชร์แชร์กันได้ครับแต่แชร์อย่างสุภาพนะครับผม ผมให้ A ไปก่อน ต่อมา Midnight Blue เอ้ยไม่ใช่ Blue ไม่ใช่ดิ PW Blue คิดว่ามันเป็นตัว เหล็กตีแรง แต่ข้อเสียของมันคือมันน่าจะเป็น Peer View ที่ตัวเขาเรียกว่าอะไรขนาดเล็กที่สุดอะในความรู้สึกผมนะเอ้ยเดี๋ยวดิ วูฟก็เล็กที่สุดเหมือนกันนี่หว่า แต่มันจะดีแต่มันจะ แย่กว่าวูฟอะในความรู้สึกผมนะ อาจจะให้ดีไปก่อนเออให้ดีให้ดีอันนี้ให้ดี ต่อมาเป็นวูฟเลยกัน ผมให้สี่ มันก็ไม่ได้เป็นตัวที่ไม่ได้แย่มากนะครับผมสำหรับผม มันใช้ combo D125 บอลนะ ต่อมาเป็น ตัวอะไรดีอะ <laughs> นี่ ซานจิไทริโอ พีเอซานจิไทริโอ combo จะเป็น 145 sharp ซึ่งเป็น combo ที่ สาย stamina แหละ ใช่ มันก็ต้องสาย stamina อยู่แล้วอะแต่เหล็กค่อนข้างแรงดีสูง พอสมควรพอ ไม่ว่าจะสาย defense หรือสาย attack อะมาโดนโจมตีอะหรือสาย balance ก็ตามอะฮะ มันค่อนข้างปลิวได้เลยอะเออก็เลยแบบ ให้ดีไหม เดี๋ยวผมให้ F แล้วกัน ขอโทษจริง เออผมให้ F แล้วกัน แต่เหล็กตีแรงนะ ขอบอกก่อนว่า มันแค่ใช้ combo ผิดประเภทแค่นั้นเอง นะครับผม เหล็กตีแรง แต่มันใช้ combo ผิดผิดประเภทแค่นั้นนะครับผม ต่อมาเป็น Aries ผม ผมไม่แน่ใจอะอาจจะค่อนข้างเบาอะโดยรวม มันใช้ combo 125D ผมให้อยู่ให้ อยู่หลังซันจิแล้วกัน นะครับผม เฮ้ยแต่ผมว่ามันเอาซันจิไทโอ ตีออกได้อยู่นะ ยังไงดีอะเออประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ต่อมาเป็นลีโอนผมให้ลีโอนเหล็กตีโอเค ลีโอนนี่ค่อนข้างจะเป็นสายเชิงเคาน์เตอร์นิดนึง ใช่ อันนี้อยากให้ความชอบส่วนตัวเหมือนกันนะให้ A ไปก่อน อยู่หลัง เอลดาโก้ ต่อมา P View Pisces D125 Ball Shaft อยู่ A ไปก่อน ต่อมาเป็นเหลือตัวอะไร 1 2 3 4 4 ตัว 4 ตัวนี้นะ นี่นี่นี่ 4 ตัวนี้ Capricorn Preview Capricorn 12 คอมโบ 100 Hold Fat นี่ ให้ C ดีกว่า มันดูเป็น ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเบาไปพอสมควร เป็นสาย attack ที่ค่อนข้าง ถ้าเทียบสาย attack ตัวนี้น่าจะเบาพอๆกับเอลดาโก้นิดหนึ่งในความรู้สึกผมนะ ยังไม่เคยชั่งหรือเทียบนะฮะ ต่อมาเป็น Scorpio White Defense 145 Ball เป็นคอมโบที่ ถ้าเอาดูไม่เหมือนใครอะเอาจริง Peer View Scorpio เนี่ย ตัวนี้นะฮะ เนี่ย ที่คลิกเมาส์อยู่เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่รู้สึกว่าคอมโบแปลกที่สุด เพราะว่า White Defense 145 Ball นะฮะ ซึ่ง ป้องกันพอได้ ผมว่าป้องกันพอได้ เนี่ย ตัวสายป้องกันผมยังไม่แน่ใจว่าอย่างนี้ไหม ให้ D ให้ B ดีไหม เอาจริงผมไม่ค่อยได้เตรียมตัวพูดอะไรนะ <laughs> เอาจริงผมพูดสดๆเลย โดยรวมไม่ได้แย่คิดว่าให้ B ไปก่อนนะครับผม ส่วน Leon ก็ไม่ได้แย่เหมือนกัน แต่ว่าให้ A ไปก่อน ต่อมาเป็น PIW Sun Go Out คอมโบจะแปลกกว่าชาวบ้าน เพราะว่ามันใช้คอมโบที่น่าจะเตี้ยที่สุดของ PIW นะฮะ มันคือคอมโบ PIW Sun Go Out 90 White Fat ใช่ แต่เหล็กตีแรงพอสมควรนะ ผมคิดว่ามันชนะ เอลดาโก้ ให้ไปก่อน ให้ A ไปก่อน เจมี่ออสเหรอ ผมให้ S เพราะว่าเจมี่ออสน่ะดูเหมือนจะเป็นเหล็กที่ไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมฮะ แต่ว่าเหล็กเนี่ยมันตีแรงด้วย แล้วบวกมันใช้คอมโบดาวฟอนต์145 แฟตชาร์ป คอมโบเดียวกันกับไอ้เจ้าดาร์ควูฟเนี่ย คอมโบเดียวกัน นี่ ใช่ แต่เหล็กตีแรงนะ แต่จะแพ้ตัว 2 ตัวเนี้ย 2 ตัวบนเนี่ย 2 ตัวเนี้ย เฮ้น่าจะแพ้ 2 ตัวนี้ เดี๋ยวขอเรียบเรียงใหม่ก่อน ผมขอใช้เวลาความคิดก่อน <laughs> คิดหนักเหมือนกันนะ ผมว่าตามนี้ไหมตามนี้แล้วกัน ผมกึ่งกึ่งสองตัวเนี้ยเนี่ยสองตัวเนี้ยยังกึ่งกึ่งอยู่เพราะว่าควรให้ F ดีไหมเพราะว่ามันตัวเนี้ยซันจิไทโอเนี่ย แรงดีดค่อนข้างสูงส่วนตัวนี้ค่อนข้างเบามีโอกาสออกสนามได้ง่ายถึงแม้จะใช้คอมโบ 125D ก็ตามนะฮะ กึ่งกึ่ง กึ่งกึ่ง อืม แต่ TS เนี่ยผมให้ประมาณนี้ดีกว่าผมให้ตามนี้เลย ส่วน TAA นี่ผมกึ่งกึ่งแค่ตัวเดียวเลโอน ที่เหลือโอเคหมดเลโอนผมไม่รู้จะให้ A หรือ B ดี นะฮะมันเป็นตัวที่ เคาน์เตอร์ได้บ้างอะดูเป็นสายเคาน์เตอร์ที่พอเคาน์เตอร์ได้บ้างนะฮะ ไม่ใช่แค่ป้องกันมันมีน้ำหนักอยู่ อืม ผมเปลี่ยนใจอะ นี่ดีกว่า โอเค ให้มันอยู่กับบูฟแล้วกันเออ บูฟมันก็ มันเป็นสาย balance ที่ กลางทุกด้านเหมือนกันนะ ถ้าพูดถึงวูฟ อืม tier ไหนดี นี่ ผมให้ตามนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผม ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เท่านี้ครับ